ก่อนจะไปดูคลิปนั่นเองนะครับผมก็ขอฝากร้าน Deviantshop กันด้วยนะครับก็เป็นร้านบริการเติม Robux นั่นเองนะครับแล้วก็จำหน่ายไก่ตันราคาถูกนะเฮ้ยน่าสนใจโอเคสินค้าแนะนำของทางร้านก็จะเป็นกล่องสุ่มไก่ตันนะครับเป็น V1 นั่นเองมีโอกาสออกสูงสุดถึง 80% นะครับราคาเพียงแค่15 point แล้วก็กล่องสุ่มอีกรูปแบบหนึ่งก็คือกล่องสุ่มไก่ตัน V2 นะการันตีไก่ตันราคาเพียงแค่79 point แล้วก็กล่องสุ่ม Robux นั่นเองเฮ้ยมีด้วยเหรอเนี่ยราคาเพียงแค่30 point นะครับก็อย่าลืมมาใช้บริการด้วยนะครับโอเคหลังจากที่เรารีวิวกล่องสุ่มไปแล้วนะครับเรามาดูทางด้านไก่ตันกันบ้างไก่ตันผลตื่นนะครับ 3-6 หมัดนั่นเองนะครับแล้วก็ ผลตื่นครบทุก skill นะครับผมแล้วก็ <laughs> มีโอกาสลุ้นดาบโหดด้วยนะครับก็ราคาเพียงแค่89 point นะครับก็ประมาณนี้เลยนะฮะทางร้าน Deviantshop ก็มีเพจกันด้วยนะครับก็อย่าลืมไปใช้บริการเพจด้วยนะครับหรือว่าไปเข้าเพจนะเผื่อทางร้านได้ลงข่าวต่างๆเนาะก็จะได้ไม่ได้พลาดกันนะเผื่อทางร้านแจกไก่ตันนั่นเองนะครับก็อย่าลืมมาใช้บริการร้าน Deviantshop กันด้วยเนาะโอเคครับ
โอเคนะครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลดตัวรัน F เนาะซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดของที่ผมแจกไปเนาะ ก็เวอร์ชันนี้มันก็เล่นได้อยู่นะครับแต่ว่าผมจะมาสอนดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดเนาะเป็นเวอร์ชันของ Roblox นั่นเองเนาะ ก็ Roblox ได้ทำการอัปเดตเวอร์ชันอีกแล้วเนาะก็ เดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดจะแปะไว้ข้างล่างเหมือนคลิปนี้เนาะก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะก็จะเป็นคอมเมนต์ไม่ก็ใต้คลิปนะใครที่เปิดใต้คลิปไม่เป็นก็กดมาที่เพิ่มเติมนะมันก็จะขึ้นแบบนี้นะก็ให้กดลิงก์ไปเลยนะครับก็นี่นะกดไปเลย เวอร์ชันนี้น่าจะเป็น V4 ละแต่ว่าถ้าเป็นภาษาของ Roblox ก็น่าจะเป็นเวอร์ชัน0 จุดอะไรสักอย่าง ทุกคนเมื่อเข้ามาหน้าเว็บของตัวรัน F แล้วเนาะก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วให้ทุกคนมากดเข้าตรงดาวน์โหลด APK อะไรสักอย่างอันนี้นะกดเข้าไปเลยปึ๊บ อ่ะนี่ครับเวอร์ชันล่าสุด ก็คือ ตอนนั้นที่ผมแจกไปเป็นเวอร์ชัน6.2 ใช่ไหม เป็น 6.2 ไงแต่ว่าเวอร์ชันที่ผมแจกไปตอนนั้นมันเป็น 2 2.553.620 นะครับ แล้วก็เวอร์ชันล่าสุดก็คือตัวนี้นะครับนี่ก็คือเวอร์ชันล่าสุดก็คือ 2.554.510 นะครับก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดเนาะ ก็ให้ทำการ คลิกมาตรงนี้เนาะดาวน์โหลดเวอร์ชันตัวนี้นะเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เพราะว่าไม่ใช่หรอกผมเล่นแล้วรู้สึกมันลื่นดีนะครับมันไม่เหมือนตัวรันไนโตรเจนเนาะ โอเคหลังจากนั้นก็ให้ทำการกดดาวน์โหลดไปเลยนะ กดดาวน์โหลดไป ก็กดดาวน์โหลดไปเลย นี่แล้วก็กดดาวน์โหลดต่อไปนะผมมันจะขึ้นดาวน์โหลดแบบนี้แล้วให้ทุกคนกดย้อนกลับ มาหน้าเว็บแรกของตัวรัน F เนาะแล้วใครที่ยังไม่ดาวน์โหลด โปรแกรม F นะครับก็ให้ดาวน์โหลดเลยก็ผมแนะนำให้ดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดนะเวอร์ชันเก่าลบออกนะ ก็ให้กดดาวน์โหลดไปเลยปึ๊บ แล้วก็ดาวน์โหลดอีกครั้งเนาะนี่ก็จะได้ละ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จให้มากดที่รายละเอียดนะ ตัวเก่าก็ลบออกนะ ตัวเก่าลบออกโอเค ก็ใครจะติดตั้งนะก็ผมให้มาติดตั้งตัวรัน F ก่อนก็คือตัวนี้เนาะโอเคให้ติดตั้งไปก่อน ไปติดตั้งไปเลยนะครับก็ทำตามคลิปนะถ้าทำได้ก็ ต้องดูคลิปให้จบนะครับก็จะทำได้เลยนะครับสำหรับคนที่หัดเล่นโปรจริงๆนะครับหรือว่าตัวรันเนาะ โอเค เมื่อมันติดตั้งเสร็จแบบนี้อย่าไปเปิดแอปนะครับ ให้กดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ให้มาติดตั้งเวอร์ชัน Roblox ล่าสุดที่เราโหลดมานะครับ ก็คือตัว 501 นะครับ ก็ ถ้าจะติดตั้งก็ให้ลบ Roblox อันเก่าออกนะครับ หรือว่า Roblox ที่มันไม่ใช่โปรนะครับ ที่มันไม่ใช่โปรนะครับ ก็ให้ลบออกไป แล้วมาติดตั้งตัวที่เราดาวน์โหลดแทนนะครับ นี่ ผมบัดลงจมูกครับเลยเสียงเป็นอย่างนี้ แล้วก็กดติดตั้งไปเลยนะครับ นี่ แล้วก็รอกดติดตั้งกดติดตั้งไปเลย โอเค อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนแรกเนาะ ขั้นตอนสอนดาวน์โหลดเนี่ยมันมีประมาณ 3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็จะเป็นการลงตัวรัน F เข้า Roblox นั่นเอง เดี๋ยวเราติดตั้งแอปอะไรให้เสร็จก่อนนะครับ ถึงจะไปขั้นตอนที่2เนาะ โอเค เมื่อเราติดตั้งเสร็จก็อย่าเพิ่งเปิดแอปครับ กดเสร็จสิ้นไปเลย หลังจากนั้นเราติดตั้ง2แอปนี้เสร็จก็มาที่หน้าแรกของมือถือเราเลยนะครับ ก็นี่ แล้วก็จะเจอตัว F แล้วก็ตัว Roblox นะครับ ก็ให้ทำการ กดเข้าตัว F นะครับ กดเข้าตัว F เลย รอแป๊บนึงนะครับ กดเข้าตัว F ปุ๊บ แล้วให้กด อนุญาตนะครับ หรืออนุมัตินะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันดาวน์โหลดไป ก็ มีอะไรเกะกะหน้าจอก็ให้เอาออกให้หมดนะครับ เพราะว่า เราต้องปล่อยให้มันดาวน์โหลดประมาณ 5 นาทีไม่ก็ 2 นาทีนะเดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันดาวน์โหลดเสร็จเลยนะครับ ก็ให้ทำตามผมเท่านั้นนะครับ ถ้าดูคลิปไม่จบหรือยังไง หรือว่าทำไม่ได้ก็อย่ามา ยังไงอ่ะ ใช่ก็ผมทำสอนได้หมดแล้วนะ ตั้งแต่ขั้นตอนดาวน์โหลดแล้วก็สอนหาคีย์เนาะโอเคเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะปล่อยมันเลยนะครับ จนกว่ามันจะดาวน์โหลดเสร็จเนาะโอเคแต่จัดมาอีกรอบหนึ่ง ค่าแอปมันขึ้นแบบนี้ มันจะบอกว่าอะไรสักอย่างของ 64 บิต ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเนาะ ก็ให้ลองไปโหลดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มันดาวน์โหลดเสร็จแล้ว มันก็จะให้เราทำการถอนการติดตั้งแอปนี้นะครับ ที่มันขึ้น Roblox นะ เราก็กด ตกลงไปเลย <coughs> ค่ามาถึงขั้นตอนนี้ก็แสดงว่าเราติดตั้งแอปได้นะแต่ว่าก็ยังมีอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือ เราต้องไปที่ตั้งค่าของตัว F เนาะ กดไปเลยนะครับ มันจะให้อนุญาตเนาะ แล้วก็กดอนุญาตไปเลยนะ แล้วก็กดย้อนกลับนะ ห้ามกดตรงอักษรกลับนะครับ มันจะไม่ได้ให้กดย้อนกลับ แล้วก็ติดตั้ง Roblox ที่ตัวนั้น F มันให้เราติดตั้งเนาะ เราก็กดติดตั้งมาเลย <coughs> ถ้าใครติดตั้งไม่ได้ก็แสดงว่ามือถือไม่รองรับเนาะ ใครที่ติดตั้งได้ก็มีโอกาสเล่นได้เนาะ นี่มันก็บอกว่าติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการกดเสร็จสิ้นนะ โอเค ขั้นตอนนี้ เราต้องทำมือถือของเราให้ ไม่มีอะไรก่อนนะครับ นี่แบบหมายถึงแบบไม่มีอะไรเกะกะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเด้งนะครับ ก็ค่าเด้งอาจจะได้ทำใหม่ โอเค แล้วก็กดเข้าเกมได้เลยนะ เดี๋ยวผมขอตัวเข้าแป๊บหนึ่งนะ ล็อกอินรหัสก่อนนะครับ หรืออะไรยังไงก็ให้เข้านะครับ ผมก็เดี๋ยวขั้นตอนนี้ผมจะข้ามไปเนาะ โอเค โอเค ตอนนี้ผมได้ทำการเข้ารหัสเป็นที่เรียบร้อย ก็ให้ทำการเข้า map ก่อนนะ ตัวรันถึงจะขึ้นนั่นเอง ซึ่งผมจะเข้าเซิร์ฟบีตัวเองเนาะ ก็ถ้าใครยังเป็นเวอร์ชัน620 ก็จะเด้งนะครับ แต่เป็นเวอร์ชันนี้ไม่รู้ว่าเด้งหรือเปล่า ไม่น่าจะเด้งนะครับ เหมือนมันบังคับให้เราโหลดเวอร์ชันล่าสุดนั่นแหละ แต่ไอตัวรันไนโตรเจนเนี่ยไม่รู้ว่าอัปเดตหรือเปล่าเนาะ โอเคทุกคนขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการแบบหาคีย์นะครับอ้าวเฮ้ยไม่ต้องหาคีย์แล้วเหรอ ใช่เหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ ทำไมไม่ต้องหาคีย์แล้วทุกคน อันนี้ผมไม่แน่ใจนะของผมมันไม่ต้องหาคีย์ผมเพิ่งเข้าเมื่อกี้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องหาคีย์นะ ซึ่งถ้าน้องๆคนไหนเป็นเหมือนพี่ก็ช่วยบอกด้วยแล้วกันนะครับก็ของพี่ไม่ต้องหาคีย์นะงงเหมือนกันนะครับงงมากเลยตอนนี้ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะมา สอนนะครับสอนแบบรันสคริปต์ด้วยนะครับเห็นคนขอมาเยอะเหมือนกันก็ให้ทำการเปิดตัวรัน F มานะครับ เดี๋ยวผมจะมาที่ setting นะตั้งค่าก่อนให้เปิดไปหน้าจอก็จะเป็นแบบนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นี่ UI ก็จะปิดไวขึ้น นี่ก็จะเป็นวันนี้ก็จะเล็กลงนะครับผมน่าดูขึ้นนะครับประมาณนี้แล้วก็เอาสคริปต์มาใส่แล้วรันยังไงพี่ ก็ผมจะ test เป็นสคริปต์ATR แล้วกันเนาะก็ผมเซฟไปแล้วของ ATR นะครับ เราก็วางสคริปต์ใส่ตรงนี้เลย ATR เนาะปึ๊บ คือถ้าเราจะกดรันให้กดตัวนี้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือมันจะกดรันสคริปต์ <coughs> ใน map ที่เราเล่นก่อนหน้านั้นนะครับก็คือเราเล่นสคริปต์ค่ายไหนก่อนหน้านั้นที่จะมาเล่นรอบนี้ก็คือมันจะรันสคริปต์อันเก่านะครับเขากดตรงนี้นะมันจะรันสคริปต์อันเก่าเนี่ยแต่ว่า ถ้าเราวางสคริปต์ไปแล้วเราจะรันสคริปต์ปัจจุบันที่เราวางก็ให้กดตัวนี้เนาะก็ทำการรันสคริปต์นะครับผม แล้วก็ วิธีการปิด UI ของค่าย F นะครับก็กดตัวนี้เนาะก็จะปิด UI ของตัวรันเนาะประมาณนี้นะ โอเคผมก็จะมากดรันของ ATR เลยนะครับ กดรันไป กดรันสคริปต์ ATR นะครับนี่ก็ขึ้นมาแล้ว นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนคลิปสอนเอาสคริปต์ในช่องผมเนาะก็เดี๋ยวจะมีสอนข้างล่างนะครับผมง่ายๆเลยโอเค แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็สอนแค่นี้แหละนะครับสอนรันสอนอะไรแต่ว่าเดี๋ยวจะมีคลิปสอนเอาสคริปต์ในช่องผมเนาะเดี๋ยวแปะไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็ ยังไงเขาเรียกว่าสอนอะไรอีกไม่รู้ โอเคคลิปนี้ก็บ๊ายบายฮะน่าจะมีแค่นี้แหละนะครับใครที่ทำได้ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะใครที่ยังทำไม่ได้ก็ดูคลิปให้จบแล้วก็ทำต่อไปนะครับผมว่าต้องทำได้แน่นอนโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าฮะทุกคนบ๊ายบายครับ